สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมมี เหรียญ เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับ เป็นเหรียญ ที่ระลึกกฐิน ปีหกห้านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่มหาไอเป็นเหรียญกฐินรุ่นแรกของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ตัวนี้ผมได้มา เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ นี่ครับดูความสวยงามนะครับผม ดูความสวยงาม ซีลเดิมๆนะครับ เลข number หนึ่งสี่ศูนย์แปดนะครับ ดูความสวยความคมชัดนะครับตัวนี้ ผมได้เนื้อเงินมาสองเหรียญนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมาก กล่องนะครับกล่องเดิมๆกล่องก็สวยนะครับเขาทำกล่องมาสวยมากเลยนะครับ เนี่ยเป็นกล่อง ดี รุ่นนี้เป็นเหรียญมหากฐินนะครับ แล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับเป็น จะรวมของ จะรวมของสายพระกรรมฐานนะครับ สายธรรมยุทธ์นะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับเป็นพิธีมหากรรมฐานนะครับ ชุดนี้น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับผมได้เนื้อเงินมาสองเหรียญนะครับ ส่วนเนื้อ ทองฝาบาทแล้วก็ลม ลมดำนะครับก็ปล่อยแบ่งให้ พี่น้อง เช่าไปบูชานะครับ โอเคครับเหรียญนี้ก็รุ่นนี้ก็ถือว่าน่าสนับสนุนน่าเก็บสะสมนะครับใครที่กำลังหาก็ เข้าไปในกลุ่มหรือไม่ก็ติดต่อมาที่ผมได้นะครับ เผื่อว่า พอจะมีแบ่งให้นะครับ ถ้าสนใจก็ทักมานะครับผมศูนย์หกสี่สองแปดสี่หกสองศูนย์ห้านะครับ สวยครับน่าเก็บน่าสะสมครับ เนี่ยฮะคมชัดมากนะครับ ตัวนี้พี่ก๊อฟหนุมานเป็นคน ออกแบบจัดสร้างนะครับ สวยครับ สำหรับผู้สร้างวันนี้ทำ ออกแบบพระได้คมชัด ชัดเจนมากครับสวยงาม โอเคครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ต้นอาชวินพระเครื่องนะครับ